สวัสดีครับต่อกันข้อที่3ครับโจทย์บอกว่าข้อใดถูกต้องนะครับกอไก่เมื่อสัมผัสบีเกอร์นะครับหรือภาชนะที่ร้อนควรใช้ยาสีฟันทาบริเวณที่สัมผัสความร้อนอันนี้เป็นความเชื่อเฉยๆนะครับจริงๆแล้วเราต้องใช้ยาทาแผลร้อนโดยเฉพาะใช้ยาหม่องก็ไม่ได้นะครับใช้ ยาหม่องก็ไม่ได้ขอไข่ครับเมื่อได้กลิ่นนะครับแปลกปลอมในห้องปฏิบัติการควรเดินหาสาเหตุที่มาของกลิ่นนั้นนะครับไม่ต้องเดินหาสาเหตุครับถ้าได้กลิ่นแปลกปลอมเป็นแก๊สพิษเดินออกมาเลยครับนักเรียนครับบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นแก๊สพิษหรือเปล่าเราจำเป็นต้องเดินออกด้วยเหรอเราต้องรู้ครับเพราะก่อนทำแลบทุกครั้งข้อควรปฏิบัติในการทำปฏิบัติการ step ที่ 1 ก่อนทำแลบต้องทำ direction gap ก่อนครับต้องไปสรุปก่อนว่าแลบนี้เราจะเจอสารอะไรเพราะนั้นเมื่อมีแก๊สรั่วแล้วเราอ้างไม่รู้แบบนี้ไม่ได้เข้าใจนะครับคอควายครับหากจำเป็นต้องทดสอบกลิ่นนะครับสามารถสูดดมสารเคมีโดยตรงนะครับเพื่อที่จะได้พิสูจน์นะครับทราบกลิ่นของสาร ให้มันชัดๆนะครับไม่ได้นะครับสูดดมสารเคมีโดยตรงไม่ได้นะครับเต็มที่ในการดมสารเคมีสมมติผมมีสารเคมีอยู่ประมาณนี้นะครับต้องยกออกมาห่างจากจมูกหลังจากนั้นใช้มือโบกเข้าไปนะครับไม่ใช่ว่า อันนี้มันสูตรกัญชาแล้วครับถ้างั้นเพราะนั้นอันนี้ไม่ได้นะครับงองูครับนะครับกรดเจือจางเน้นอีกทีนะครับโจทย์บอกมาชัดนะครับว่ากรดเจือจางหรือเบสเจือจางเป็นกรดที่เจือจางแล้วเบสที่เจือจางแล้วนะครับปริมาตร100มิลลิลิตรก็ไม่เกิน1ลิตรนะครับ สามารถเททิ้งลงอ่างน้ำได้เลยประโยคนี้จริงก็เลยตอบข้ององูได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นกรดเข้มข้นหรือเบสเข้มข้นเททิ้งลงอ่างน้ำไม่ได้นะครับจะต้องสะเทินก่อนถ้าเป็นกรดเข้มข้นใช้เบสในการสะเทินแต่ถ้าเป็นเบสเข้มข้นใช้กรดในการสะเทินนะครับย้ำนะครับถ้าเป็นกรดใช้เบสสะเทินถ้าเป็นเบสใช้กรดสะเทินไม่ใช่ว่าเป็นกรดแล้วคุณใส่น้ำลงไปไม่ได้นะครับมันระเบิดเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ ถูกต้องก็คือข้ององูข้อเดียวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ